สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เป็นเหรียญสีทองเหลืองนะครับ ที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างที่จะหายากสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ได้มาก็ค่อนข้างที่จะแบบ พูดง่ายๆนะครับ ว่า สภาพก็ เปื้อนคราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ลองล้างแล้วก็ยังล้างไม่ออกนะครับ แต่ในการล้างของ คราบของพวกนี้นะครับ เราจะล้าง ด้วยน้ำไม่น้ำส้มสายชูนะครับ จะช่วยได้นะครับ แต่วันนี้ได้มาก็อยากจะนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันก่อนนะครับ เพื่อ อยาก ให้พี่ๆน้องๆเห็นในสภาพเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ย ที่ผมยังไม่เคยรีวิวมาก่อน ก็อยากจะ ให้พี่ๆน้องๆได้ติดตามข้อมูล หรือว่าข่าวสารของเหรียญของปีพศนี้นะครับ ให้เท่าทันกับช่องอื่นๆเขานะครับ ก็ กับ ผู้ที่ติดตาม นะครับ ก็อยากให้เห็น นะครับ ก็อยากให้ได้รับ รู้ว่า ผมก็พยายามหาให้ส่วนที่ ยังขาดยังขาดหรือว่าขาดหายไปนะครับ กับเหรียญ ที่ปีพศ อื่นๆที่ยังไม่ได้นำมารีวิวนะครับ ก็ ยังหาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเปิดรับซื้อนะครับ ก็ ด้วย เรื่องของกำลังทรัพย์ด้วยนะครับ แต่ถ้าจะซื้อมันก็ต้องซื้อแค่เหรียญสองเหรียญนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอามา จับมาขายไปนะครับ ก็ส่วนมากผมจะรับซื้อมาก็ นำมาเก็บเฉยๆนะครับ เพราะว่าด้วยชอบนะครับของแต่ละปีพศนะครับ เอานำมาศึกษาแล้วก็นำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเหรียญนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของจำนวนแล้วก็ ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ที่ ตามดูในเพจต่างๆ หรือว่าดูใน YouTube นี่ค่อนข้างที่จะสู้กันหนักนะครับ ครับแต่ทีนี้ลองมาดูเนื้อหาของพวกนี้ก่อนก่อนนะครับ ของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กันนะครับ ว่าเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ หมุนเวียนนะครับ สีทองเหลืองนะครับ ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ พระบรมนะครับ พระธาตุเจดีย์นะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับ อลูมิเนียมบอลนะครับ ราคา ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกนะครับ ก็จะเป็นเฟืองจักรนะครับ ขออนุญาตนะครับหยิบให้ดูนะครับนี่ครับ เป็นเฟืองจักรในลักษณะนี้นะครับ ครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ จากมุมนี้มานี่นะครับ สิบหก มิลนะครับ ครับ ขนาดความหนาของเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ มิลนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ลวดลายด้านหน้าตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรานะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินประภักษ์นะครับทางเบื้องซ้ายนะครับทรงเครื่องนะครับพระบรมขัตติยราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์นั่งคลุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้ายนะครับ มีข้อความบอกว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ด้านขวาก็มีข้อความบอกว่ารัชกาลที่เก้าก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ครับทีนี้เราไปดูด้านหลังกันนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกลับไปดูด้านหลังกันเลยนะครับกลางเหรียญนะครับ มีรูปนะครับ พระบรมพระธาตุเจดีย์นะครับหรือว่าพระธาตุวรวิหารนะครับ เนี่ยครับภายในวงขอบ เหรียญนะครับเบื้องบนก็มีข้อความบอกว่า ประเทศไทยนะครับ และเยื้องไปทางด้าน ขวานะครับก็เป็น ปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยนะครับสามสิบห้านะครับ ครับแล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมี เลขนะครับบอกว่าราคา ยี่สิบห้า สตางค์ไทยกับ ยี่สิบห้า สตางค์อาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าสตางค์นะครับขั้นระหว่างตรงกลางบอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับในระหว่าง ยี่สิบห้า สตางค์ไทยเนี่ยครับก็จะมีจุดกลมๆนะครับขั้นอยู่นะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้า สตางค์อาราบิกก็จะมีจุด กลมๆนะครับขั้น อยู่ตรงระหว่างปีพศด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลของเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ วันที่ประกาศใช้กันนะครับหรือว่าปีพศที่ประกาศใช้กัน ปีพศที่ประกาศออกใช้กันครั้งแรกนะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบนะครับออกใช้ในครั้งแรกนะครับโดย เนื้อเหรียญนะครับก็ เป็นสีทองเหลืองนะครับหรือว่าเป็นอลูมิเนียมบอนด์นั่นเองนะครับ ครับทีนี้ เรา มาดูในเรื่องของ จำนวนการผลิตนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับก็ อยู่ในทรงๆอยู่นะครับเพราะว่าเหรียญ สีทองเหลืองนี่ก็ ด้วยที่ใช้กันณปัจจุบันนี้ก็ ยกเลิกไปแล้วนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นสีทองแดงนะครับชุบเหล็ก เกิดขึ้นมาแทนนะครับ ครับแต่ว่าด้วยสีทองเหลืองนี่ถ้าดูแล้วมันก็สวยงามนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับมันดูแล้วมัน มันสวยงามกว่าสีทองแดงเพราะทองแดงมันค่อนข้างที่จะออกณปัจจุบันด้วยนะครับก็จะออกถ้าเจ็บๆไปสักระยะหนึ่งก็จะออกเป็นสีอื่นด้วยนะครับก็จะออกสี คล้ำออกไปแล้วก็ดำด้วยนะครับ ครับ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักของเหรียญนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า กรัมนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของราคากันนะครับว่าจะมีราคาของเหรียญที่เท่าไหร่นะครับ ก็ตามเพจนะครับก็ลงกันเป็น สี่ ห้าพัน บาทนะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ เหรียญนี้นะครับตามหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับที่อัปเดต ล่าสุดขึ้นมานี่ก็แค่ อยู่ที่เหรียญละ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือ ด้วยเหรียญก็ยกเลิกในการผลิตไปใน เหรียญสีเหลืองไปนะครับ แต่ว่าราคาหรือว่าจำนวนเหรียญก็ค่อนข้างที่จะมาสูงอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ครับถ้า ท่านใดนะครับที่ต้องการ จะให้รับซื้อเหรียญอะไรก็ ให้ลงเบอร์โทรทิ้งไว้นะครับ เพราะ ในเรื่องของเบอร์โทรนี้ผมก็ไม่สะดวกในการที่จะ ลงเบอร์โทรหรือว่าบอกอ้างอิงเบอร์โทรได้นะครับ ครับก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญหรือว่าข้อมูลของเหรียญต่างๆนะครับ นำมาฝากนะครับ สวัสดีครับ